สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแอดมินกรนะครับในช่องยอดศรี Channel นะครับ หลังจากวิ่งเสร็จนะครับวันนี้ วิ่งไปสักสามสิบกว่านาที นะครับก็ มาทานกาแฟดำนะครับเพื่อสุขภาพ นะวันนี้ใส่จมูกข้าวเข้าไปด้วยนะ ก่อนที่เราจะทำงานนะครับ รอบๆบ้านนะครับก็เดี๋ยวต้องกินกาแฟก่อนเพิ่มพลังก่อนนะครับ วันนี้ <coughs> ที่ สระแก้วนะครับ ที่วังสมบูรณ์ตอนนี้ก็อากาศก็ ไม่ค่อยจะหนาวเท่าไหร่ละนะครับตอนวันนี้เช็คแล้วยี่สิบองศานะครับก็ ไม่หนาวแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องนะครับยอดศรี Channel ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทำคลิปเรื่อยๆนะฮะสำหรับการกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะมีคลิปอะไรมาฝากบ้างนะครับ มาดูซิว่าวันนี้เจ๊จุ๋มทำเมนูอะไร โอ้ต้มผัก มีเมนูอะไรเจ๊จุ๋มวันนี้
แกงส้มดอกแค
แกงส้มดอกแคนะครับอันนี้จะต้มไข่เหรอ
จะแกง
เราจะแกงแกงหม้อนี้ โอ้ วันนี้ต้มผักนะ เมนูง่ายๆนะครับ ผักก็เก็บ เอาเองที่บ้านนี่นะฮะปลูกไว้ เมื่อวานทั้งวันนะครับ มันจะทั้งวันเกือบทั้งวันเนี่ยสองคนกับเจ๊จุ๋มเนี่ย ทำแพ เดี๋ยวจะเอาไป ลอยน้ำในสระนะครับแพ ไว้นั่งเล่นชิวๆยังไม่สำเร็จนะครับ ขวดน้ำไม่พอ นะต้องรอขวดน้ำก่อนนะเดี๋ยววันนี้จะมีพี่ ที่รู้จักจะเอามาให้ตอนนอนสัก เที่ยงๆนะครับ นี่ครับมีโชค มีโชคนี่หมาเก็บมาเลี้ยงนะมันเดิน เดินข้ามถนนรถจะเหยียบมันตายมีโชค ทักทายหน่อยค่ะ นี่นะน้องมีโชค ส่วนนี้น้องดุกดิกนะครับดุกดิก ยังไม่ได้ให้อาหารปลาดุกเลยนะครับเนี่ย มัวแต่ไปวิ่ง กลับมานะครับ บรรยากาศบ้านต่างจังหวัดนะครับ สวนลำไยนะฮะ <coughs> เจ๊จุ๋มหาเก็บผักแล้วนะครับวันนี้จะแกงส้มดอกแคนะฮะ แกงส้มดอกแคโอ้มะเขือก็ เริ่มโตแล้วแล้วเนี่ยจริงๆมันออกไม่รู้จะกี่รอบแล้วมะเขือเนี่ย มะเขือ พริก ดอกแค มีเยอะครับมันออกเรื่อยๆถ้าเรารดน้ำมันก็ออกเรื่อยๆนะเนี่ยมันออกใหม่เพียบเลยนะ ออกเยอะเลยเนี่ย ได้กินทุกวันนะครับดอกแคเนี่ย เรารดน้ำให้มันมันก็ออกเต็มเลย นี่เห็นไหมเพียบเลย ดอกแคทั้งนั้นเลยนะ ดูพวงนี้ เห็นไหม โอ้ รดให้มัน มันก็ออกเต็มเลยนะครับ นี่คือ แค่บ้านเรานี่แหละครับ นี่ฮะ ห้าต้นเก็บเช้าหนึ่งนี้ กินไม่ทันนะต้อง เอาไปแบ่งให้ญาติๆกินบ้างนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บขายนะ เจ๊จุ๋มกำลังจะเก็บไปแกงเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับซื้อเขาบ้านต่างจังหวัดนี่ก็ถุงละ สิบบาทนะครับ สิบบาท เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาดุกกัน นะครับหน้าที่ผมเดี๋ยวให้อาหารปลาดุกแล้วก็ไปรดน้ำผักนะครับ วิ่งเสร็จก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับนี่เดี๋ยว เราจะให้อาหารปลาดุกนะครับ ซื้อมากระสอบหนึ่งยี่สิบกิโล รอเพียบแล้วครับเนี่ยนะ ดูนะฮะ ปลาดุกโอ้ my god เต็มเลยครับ ให้เช้าละหนึ่งขันนะครับแล้วก็ตอนเย็นอีกหนึ่งขันนะฮะ ให้สองเวลานะครับเช้าเย็น มันกินทั้งวันครับปลาดุก มันกินไม่หมดเดี๋ยวมันก็ ขึ้นมากินตลอด ตัวไหนกินเก่งก็ตัวโต ตัวไหนกินไม่ค่อยเก่งก็ยังไม่โต ปลาดุก บิ๊กอุยนะครับ ก็เลี้ยงไม่ยากนะฮะเนี่ย เลี้ยงในกระชังเลี้ยงเลี้ยงไว้กินนี่คือแบบ เลี้ยงไม่ยากเลยนะฮะ ทำกระชังไว้ กระชังก็ทำมาจาก ท่อแป๊บ พี วี ซี หนึ่งนิ้วนะครับ ทำกระชังไว้นะครับ นี่อีกหนึ่งหน้าที่ในแต่ละวันของแอดมินกรครับ สายมันบิดนะครับสาย อ้อยาง บิด น้ำผักในแต่ละวัน เราดูดน้ำจากสระนะครับ เดี๋ยวมาโดนมันก็พอแล้วมันไม่ล้มหรอก ปลูกมะพร้าว โอเค เดี๋ยวไปดูฝั่งตรงนี้มั่งนะ เดี๋ยวพาไปเก็บผักหลังบ้านนะครับ เมื่อกี้รดน้ำผักหลังบ้าน ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่หลังบ้านผมปลูก มะเขือนะครับ มะเขือเปราะเนี่ย เจ๊จุ๋มว่าจะไปแกง ไตปลาอยู่เนี่ยนี่มะเขือ นะเมื่อกี้รดน้ำไปแล้ว มะเขือเปราะนะครับอันนั้นก็ ปลูกถั่ว แล้วก็ปลูกมะระขี้นกนะครับไว้กินนะครับ ที่ปลูกทุกอย่างนี่คือ เอาไว้กินหมดเลยนะครับ ไม่ได้ปลูกขายนะครับเพราะว่า เรายัง ทำเกษตรไม่เก่งขนาดนั้นนะ ปลูกไว้กินนะครับแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินผักนะครับ เมื่อก่อนเนี้ย น้ำหนักผมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งโล ประมาณนั้นนะครับ นี่ต้นกระท้อนนะครับเริ่มโตแล้วนะ กระท้อน นี่กระเจี๊ยบนะครับ ปลูกกระเจี๊ยบเขียวให้กินกระเจี๊ยบนี่ผมมากินแล้วผม สามารถลดน้ำตาลลดความดันได้ดีมากเลยนะ นี่ผมปลูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวนะ ผมชอบกินมากนะกินสดก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ลวก กินก็ได้ต้มกินก็ได้นะครับ จะมาเก็บ โอ้วันนี้ได้หลายฝักเลยนะเนี่ย ปลูกเยอะนะครับ ปลูกไว้หลายต้นมันก็ออกดีมากเลย นะครับ ผมก็ปลูกไว้อีกหลายหลุม กินไม่หมดก็เอา แบ่งนะครับ ให้พี่พี่น้องพ่อแม่ เอาไปกินกันนะครับไม่ได้ปลูกขายนะครับ นี่ครับน้ำเต้าผมปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะครับ มันไม่ยอมตายนะออกมาอีกแล้วเห็นไหม น้ำเต้า ดูเถามันเก่าแก่มาก แต่มันออกให้กินตลอดเลยนะเนี่ยดูดิ เถามันแก่มากเลย นี่มันออกแล้วผมเลยจะเก็บไว้ทำพันธุ์ ลูกมันเริ่มแล้วนะสองลูกนึง นู่นด้วย น้ำเต้านะฮะ นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านนะครับ มีกระเจี๊ยบเขียวมี น้ำเต้านะครับ แล้วก็ปลูกพวก ไม้ยืนต้นสักนิดหนึ่งนะชมพู่ นะฮะต้นเงาะก็ปลูกนะฮะแต่มันยังไม่ใหญ่ มีเงาะมีมะไฟ มี มะยงชิดนะครับ ก็ ปลูกไว้นะครับนู่นก็ สวนลำไยลำไยจะทำปีนี้นะครับเดี๋ยวขุดมันออกก็จะ เริ่มทำลำไยนะครับปีแรกนะครับ เอาละครับขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องยอดศรี Channel นะครับผมแอดมินกร นะครับขอฝากช่องเราด้วยนะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับสามคนเรานะครับมีผมแอดมินกร มีเจ๊จุ๋มแล้วก็มีช่างยอดนะครับเราสามคนก็ จะลงเรื่องราวในการในการกลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัดของพวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ